อีกแล้ว
นี่นะครับทุกคนปอปลาหนึ่งนะครับกดปอปลาหนึ่งได้
ดูดู
เลยนะครับปลา
ดู
เดียวสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับกดปอปลาหนึ่ง
ตกใจอย่างดังอ่ะ โอเคฟอร์ดใส่ผักให้หน่อย
ได้
นี่ใส่เยอะเลยใส่เยอะเลย
เยอะเหรอ
เยอะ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 
เยอะพอไหมล่ะ
เออเนาะคนเรา มันไม่ใช่เยอะอย่างนี้เอาไปหักก่อนดู
ขอโทษขอโทษ ขอโทษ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 
ไม่ได้กินดีเลยชีวิต เยี่ยม
นี่หยอกเล่นเฉย
เออดิ ชีวิตเนาะ
ปิดคอนเทนต์
ติดคอนเทนต์จริงๆแหละ
ไปเริ่ม
เออ นี่ครับหมูกระทะ
เธอไม่เอาบรอกโคลี่เหรอเอาไหมเดี๋ยวต้มให้
นี่ ห่วงแฟนห่วงแฟน
เธอ
เฮ้ย
ไม่โกงแล้วนะ แพ้ทำไม ว่ายกลับมันอันนี้ไป
ให้ให้ทำอะไรแพ้อ่ะ
พื้นเฮ้ยสกัดจัง
ฮะ
เฮ้ย มุนมุนนี้ดีกว่า
มันนี่เหรอดูนะอ้วกเลยนะ
ยี่สิบแล้วก็กระโดด
เฮ้ยสิบพอให้กูสิบพอ
อ่ะเดี๋ยวรับให้ หนึ่ง สองสอง ว่าแล้วจับน้ำพี่ ไม่เกี่ยวเลยไม่ได้ มามา
เก่งวะ
หมดแรงแล้ว
หรือโดดเมื่อกี้ก็หมดแรงแล้วอ่ะ
เอาละ อ่ะอันนี้เอาจริงแล้วนะไม่ไม่แกล้งนะ
หนึ่ง เดี๋ยวเนี่ย
อันนี้ไปเลยเด้อ
นี่ หนึ่ง สอง
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไม่สามเลย
เหนื่อยแล้ว
ไม่ค่อยจริงจังหรอก จะโดดอย่างเดียวสองก็ไปแล้ว ไปไปยังไปยังเอานะ หนึ่งสอง
สาม เจ็บจริงๆเป็นตูด